สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะ
ครับ สวัสดีครับ บ่าวดำครับ
ค่ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำเนาะค่ะ เมนูกะสิเมนูแซ่บๆ เลยนะคะ มื้อนี้มีแต่เมนูแซ่บๆ อยากหลายพี่น้อง เห็นแล้วพี่น้องสิอยากนำสาวเฉิ่มเลยเด้อค่ะ มื้อนี้ แต่ก่อนจะไปกินข้าวกินน้ำเนาะค่ะ สาวเฉิ่มก็ได้รับของขวัญนี่ค่ะ ที่ FC มันฝากมาให้เนาะค่ะ กล่องของขวัญก็จะส่งมาจากเนาะค่ะ อันนี้ส่งมาจากคุณพี่เนาะค่ะ ณัฐกิตตาเนาะเธอเนาะ ณัฐกิตตา กัลยาสิริเนาะค่ะ หรือว่าสาวเฉิ่มอ่านบ่ถืกก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
พี่เพิ่นส่งหยังมาให้เนาะค่ะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ เป็นอีหยัง บางอย่างเฮากับปาด เฮาก็ย้านถืกแบบของที่ว่าเพิ่นนั่นเนาะ อ่านชื่อเพิ่นก็บ่ที่อาจสิถืกบ่ถืกเนาะนี่เนาะ เป็นหยังเนาะ โอ้ มีหยังแน่เธอ
น้ำพริกบ่เธอ
แพ็คดีดีๆ พุ่นน่ะ ดู หนึ่ง เป็นขวดงามๆ นี่เป็นกระปุกพร้อม ไป
แซ่บเนาะ
เปิดออกเบิ่งดูค่ะ ปึ๊บ น้ำไตปลาปรุงสำเร็จ โอ้
โอ้ คืออยากพอดีเด้อเธอน่ะ
<laughs> สงสัยสาวเฉิ่มคิดว่าสาวเฉิ่มคิดอยากพี่เพิ่น อย่างนี้เพิ่นก็ได้ใจดีส่งมาให้เนี่ยค่ะ น้ำพริกไตปลาปรุงสำเร็จเนาะค่ะ นี่พี่น้อง สองขวด อันนี้น่าจะเป็นเครื่องแกงเนาะเนี่ย อันนี้ไตปลาคั่วเนี่ยค่ะ อันนี้ไตปลาคั่วเนาะค่ะ อันนี้กินเป็นแจ่วได้เลยเนาะ
แม่นเถอะ
สงสัยเพิ่นบอกให้กินเป็นแจ่วได้เลยเนี่ยค่ะ โอ้ เพิ่นแพ็คอย่างดีเลยค่ะ
อันก็เป็นน้ำจิ้มไปเลยเถอะ กินได้แล้ว
เดี๋ยวเราลองชิมเบิ่งมื้อนี้แหละ แกงไตปลา ไตปลาคั่วนี่คือน่าจะกินได้เลยแบบ เป็นแจ่วเป็นหยังบ้านเฮาน่ะเนาะ คันแม่นนั่นเนาะ แล้วก็เกะอันนี้ค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ นะคะ
ครับ
สาวเฉิ่มก็ต้องขอบพระคุณนะคะ ส่งมาให้จะได้เฮ็ดลองเฮ็ดกินกับครอบครัวค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้ากัน มื้อนี้ก็มาเบิ่งเมนูเฮาเนาะค่ะ แซ่บๆ ว่ามีหยังแน่ค่ะ เมนูแรกค่ะ ซุปหน่อไม้ค่ะ ซุปแหนงหน่อไม้ พู้นน่ะ ตักหมดเลยเด้อค่ะ หน่อไม้หนอนนางนะคะ เพิ่นเอิ้นแบบว่าหน่อไม้เฮาเคี่ยน หน่อไม้ที่ว่านึ่ง หน่อไม้ถุงที่ว่าพี่น้องสั่งไปนั่นล่ะ เคี่ยนไว้ฝอยจั่งซี้แล้วเอาไปต้มค่ะ ต้มแล้วก็ออกกับน้ำยานางแล้วเฮาเอามา แซ่บ หนึ่ง เบิ่งผักพุ้นน่ะค่ะ คู่กัน
นี่ใบ
สวยจุนปูนอยู่ มีหมดนี่เนี่ยค่ะ ใบบักกอก ผักอีหิน อันนี้บักลิ้นไม้ ที่เฮาไปเก็บมาหมดเลย บักเขือพวง บักแข้ง บักไอ้ผักขาวทอง ผักอันนี้ก็ล่ะ
นี่
แกงหน่อไม้ส้มใส่กระดูกปลาค่ะ กระดูกปลาที่เฮาลืบเอาเนื้อเพิ่นมาละ หว่านแหมาละก็มาวะ นี่เนาะ โอ้ ลูกโดดเกิน แกงหน่อไม้ส้ม อาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้อง นี่ล่ะ แซ่บๆ ค่ะ เพราะว่าจะเฮ็ดอีหยังกินก็แซ่บ แฮ่งฝีมือแม่ แฮ่งฝีมือคนในครอบครัวเฮ็ดกินกัน แฮ่งแซ่บ เมนูที่สองละ ลาบปลาค่ะ ลาบปลาที่พ่อปู่ว่านแหให้เนาะค่ะ นี่พี่น้อง ฝีมือแม่ฮู้ค่ะ ฟักเอาแต่เนื้อดีๆ แล้วมาฟักเนาะค่ะ มึงดูแนวกินมื้อนี้ ลาบปลาค่ะ ในหูดำค่ะ ทอดไข่เนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
ทอดไข่ เดี๋ยวเฮาซิมแกงไตปลาอีกพี่น้อง มึงดูพุ่นน่ะ ยังบ่แล้วเด้อค่ะ บัดนี้ค่ะ แต่อาหารเช้าเสริมอยู่ค่ะ
พริกครับพี่น้อง
ขาดบ่ได้พี่น้อง บักพริกเครื่องโคก บักฮุ่งจนได้เนาะค่ะ หนวดก็หน่อยนึง มันก็ทำง่ายขึ้น ตำบักพริกก่อนนะคะ
นี่
เรียกแล้วกันนะคะ เล่นเด้อค่ะ เป็น บักเอิกค่ะ นี่พี่น้อง บักเอิก เห็นบ่ เพิ่นยังบ่ได้เป็นหน่วยสีเหลืองๆ แต่ว่าเพิ่นก็ส้มแล้วล่ะค่ะ ส่ำนี้เพิ่นก็ส้มแล้วนี่ มีน้ำมีหยังละ คันหน่วยอ่อนอีหลีเพิ่นสิอัน บ่มีน้ำบ่มีหยัง เพิ่นสิเป็นแข็งอยู่ นี่เพิ่นก็แก่แน่ บักเอิกแล้วก็บักเขือคืนเด้อค่ะ ตำใส่กันในมื้อนี้ เขือคืน หนาวค่ะ โอ้ย หนาว เอาไปนัวใส่แล้วไปนี่ น้ำปลาร้าเฮาค่ะ แซ่บ สองช่องเลย เข็มนี่ นัวค่ะ
น้ำลายไหลครับพี่น้อง
น้ำลายไหล โอ้โห ขาดอีหยัง เพราะว่าขาดหยังก็มี เพราะมันเป็นสูตรนี่
สูตรบักเอิกครับ
สูตรบักเอิกค่ะ นี่ไป นัวเลย ทำไมบัก แบตหมดบ่
แบตหมดแล้วครับ
ไห้มื้อเนี่ย ไห้แน่นอน มีคนไห้ เข้าห้องท้องก่อนเด้อ ก็สิมาดวลกับตำบักหุ่ง บักพริกแหลกๆ บักพริกแห้งนี่ คันตำแหลกเท่าใดแห้งอัน อิหยังก็เผ็ด ขวดเอาหมดก่อน ยามมันแซ่บอีหลีเด้ มาเล็มฮอดอันครก โอ้ย น้ำลายไหลแบบเป็นสางอะพี่น้อง ไหลโจก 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 เป็นน้ำสางออกบ่ ไหลโจกไหลโจกพี่น้องใส่ออกบ่ บักฮุ่งกับบักฮุ่งอยู่ต้นเขาเอง
ไปครับพี่น้องวันนี้
มาบัดนี้พี่น้องโอ้ ลูกค่ะ ไปกินข้าวน้ำกันมาเนี่ยพี่น้องพุ่นน่ะ มาเด้อค่ะกินข้าวน้ำกันค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เบิ่งเนื้อกินมื้อนี้ด้วยเอา
โอ้โห
เบิ่งเนื้อกินมื้อนี้ด้วยพี่น้อง เด็ดสุดค่ะ
มาหลายจัง
เนื้อกินอะไรกัน ใหญ่อีกหน่อยยังไม่เหมิดที่พี่น้องยังไม่ได้ไอ้เบิ้งน่ะ
ปีกหนู
มาแล้วครับ
ปิ้งหนูตัวนึงกันล่ะ
แซ่บร่วมกันครับพี่น้อง
บ่ายนี้กัน
อันนี้โอโตโกทั้งหลายเนี่ย
ใคร
ให้พ่อกับแม่กินก้อนเอาพ่อแม่ลงมือเลย
ก่อน
ใครกันน้อง
ตักให้แม่นะ
เห็นขาดตัวมัน
เอาไงเติบรถ
เออ เอาละ
คือ มาพี่น้องลุยค่ะ
มาเด้อจ้า มากินหลายหลายมัน
ขัวไตปลาค่ะพี่น้อง กลับขอบพระคุณหลายแล้วค่ะ
ขอบคุณหลายๆนะจ้า
แซ่บ
ส่งมาให้แม่กิน
พ่อเขาจะกินอย่างก้อนเดียว
แซ่บดีอ่ะ
กินอย่างก้อนดี
อย่างนี้
ซุปน้ำใหม่ค่ะ
อืม
มือช่วยกันช่วยกันเยอะ
อืม
ดับควัน
โอ้หักหลายเขาได้น่ะเหลือคอยทางนั้นนะต้นหอยน่ะ แข็งทาง
ว่า
แข็งนั่น
จกเอาเนาะ หลายนี่พักกันเดียว
ยก หักหลาย
นี่แล้วเขากันเมื่อไหร่
ผักหินอยู่ข้างลมเนาะผักหิน
ผักอีหินผักอันขาวท้องใบบักกอก
อืม
บักลิ้นไหมเขาก็ต้มน้ำไหม้ลาบปลาเนาะ
อืมหักหลาย
กินให้อิ่มนะพี่น้องเนาะเนี่ยอาหารสั้นเลิศที่สุดของบ้านเสริมแล้วเนี่ยค่ะ
ไปซื้อเป็นเหรอไปซื้อเป็นไข่ครับ แบบเนี้ย
กินใบอันประกอบด้วย
มันบอกก่อนใบง่ายๆเพื่อนแน่นี่สมนี่ ออนไลน์นี่ฝากกันมาแม่เนาะ เนี่ยแบบง่ายๆพื้นๆพอดี งาเก้าก็ยังเหลืออยู่อีกซ้ำ
มาเห็นไหม
ลาบปลาค่ะ
กินอะไรจะกินหยังก่อน
ลาบปลากับแซ่บ
แกมปลามันสดๆมัน ไม่กินอะไร
แล้วกินไม่ได้นัดหมาย
อืม กินตำหุ่ง
ครับมีมาก ครับ
รสเด็ดนะครับพี่น้อง
ผักกระท้อนครับ
มันจะผักกระท้อนเลย
นี่มันจะลบแน่นะมัน กินข้าวอิ่มแล้วเลยนอนเลย <laughs> มันอิ่มหลาย
พ่อกับลูกข้าวเหนียว แม่กับลูกข้าวเจ้า
เบิ่งข้าวติ๊บนึง นี่ข้าวเหนียว เพิ่นขวดใส่เม็ดหิมพานต์นำ ครับ ว่าแม่แต่งกล้องไม่ได้หรอก
ก็ตำเฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว
แข็งอยู่ทาง
แม่คือหั่นได้ฝอยดีหั่น
แม่เอาแนวเคี่ยมเลย
บอก
เป็นแนวเคี่ยม เป็นพลาสติก มันเป็นอะไร มันทำเป็นแนวเคี่ยมมันน่ะ ยำ
ครับ ผักอีหินยังมาพร้อม ผักกาดหินก็อยู่ลงหมดน่ะ
เอาชิ้นนั้น
ผักกาดหินเป็นละกับลาบปลา
มันไม่กันเลย
มันจะเคยกินนี่แหละแม่ ผักอีหินน่ะ ทุกปีก็บ่เคยเห็น
แซ่บเนาะ
บ่ค่อยมีบ้านเขา
มันไม่ มันไม่กับหวานหวานน่ะ
บ้านเขาบ่ได้
ฮะ
ไม่อยู่บ้านเห็นเลย
นั่น
คืนหยับมันเร็วแท้
โอ้ มันมาคืนหยับ
นี่มันคืนหยับ ไม่ต้องคืนค่อย
ต้นใหญ่กระดอกกระเดื่อ คืนหยับ อันคืนพ่อยอยู่ข้างเตียง อย่าบอกพ่อเด้อ ตัดเด้อน่ะบัง
คืนค่อยอันน้อยๆ นะ
เคยเห็นต้นมะเอิกบ่ ต้นมะเอิกน่ะ
ยังไม่ได้ลอง
นี่เคยมีอยู่น่ะ
เนี่ย
ค่อยบ่
คืนค่อย คืนค่อยทางนี้ คืนหยับนี่หลายอยู่ แต่ว่า
ผักกาดหินค่ะเนี่ย หินนี่กันกับลาบปลา เข้ากัน
ตำหุ่งแซ่บ เผ็ดลงกิน
เอา
เนี่ย มาแซ่บแล้วนี่ เขาแซ่บหกแล้วมันหิว
เขาหุงข้าวกัน
เนี่ยฟังเสียงกันนะ คือกันครับ
ไปยิ้มแสบไปแล้วบัด
แต่พ่อเนี่ยนะ
มา แล้วกินรสถ้าเราอยากก็จะเอาวะเอาหนูอยู่ปะ
อืม
เอาละ
หมอผู้เดียวหลดนะ
มักไผมักมันพี่น้อง
มาไปมามัน
ผมตั้งใจ
มาเด้อจ้า
เลยนี่มันนี่
หนูเจ้าของเลี้ยงไปกับประกาศกิน แล้ว
มักไปมักมันมีเมิดสุเมนูรส สุกหน่อไม้ลาบปลา
เพราะมันประกล้ากินหรอก ยังไม่ได้ขยายพันธุ์หลาย
อืม ผักกระเดามันสูงหลักปลา
แต่หมูแซ่บเลยอ่ะ
เนี่ยเข้ากันคักยินดี
อืม
น้อยๆไม่ยินดีฮะ
ประกันหินไหม
เมื่อปนจะน้อยเฮ้อพากันไปก้นนี่นะ
เดี๋ยว
หมอแม่ก้นนี่ล่ะ ก้นยาวเลย
โอ้ปูพับอ่ะ
นี่ผมว่าการนี้มันมาขั้นสุ่ม
มัดละ10 บาทก็ได้ขายนะเขาขายมา
ปลากาท้องนี่แซ่บที่สุดกับซุปน้ำใหม่
อันนั้นสมกับแซ่บจ้ะ
<laughs> แกงน้ำมันสมจะเป็นมันเด้อบัดนี้เด้อมือนี้เด้อ
สู่สูงเงินมาเลย
หลายอย่างมันต่ำกันหลาย
นะบอลกัน หนูก็เมาผู้เดียวรถหมูบ่กินน้ำ เอาขอดีพอดีเลยหมูบ่กินน้ำเลย เยอะ
ขาวท้อง
เอาหินท้องลง
ไอ้หินไอ้บ้าแม่คุณ เนี่ย
อืม อืม
ขาวท้องกับคุยกับซุปน้ำไหม้ค่ะ
โอ้
แต่หมูแซ่บดีเลย
สมอะไรดิ
ผมบอกเออเกือบดูว่า
สมเอิก
อืมอืม
นี่ผักกาดนะ
อืม
เออไว้แล้วตอนนี้ตอนนี้นะ
ไข่เกี่ยวกับขาดไม่ได้
ไอ้เขียวขาดก็ได้จ้ะ ออกเลย
เลย
โอ้
กินไข่เยอะๆประสานแผล
เขามาจากไหนนะ
เขาย่างเนี่ยเอาเขาย่าง
โอ้เบิ่งเขาแล้ว
เพิ่มเขาแล้วหนึ่ง
ได้หลายแล้ว โอ้หลายคน
อืม
เป็นอย่างมือเพิ่มเขาครับ
ไอ้เนี่ยติดแตกนี่
แซ่บ
เด้อพี่น้องแซ่บร่วมกันเดี๋ยวผมเพิ่มเขาละ
อันนี้อย่างเออมันสิ
เนื้อปลา หัวใจปลา
บีบมาอยู่เธอก่อน
เออ
ไปเปิดไว้ผมว่า
เปิดไว้หลับก็ได้
เปิดไว้จานเจ้าของละ
เปิดไว้หลับ
ในการในความที่ละ
อืม อืมเนี่ย
เปิดไว้
เนี่ยเขาป้ายอยู่ที่พ่อ อยู่เย็นดิ
มันเก็บไปบ่ได้น้ำมูปานใดเด้
ผักหลายจ้ะ ผักหลายเออ นี่เยอะกัน
นี่จะผักเอา ลิ้นไม่กันมากหลายค่ะครอบครัวเนี่ย ค่อยเริ่มตำหุ้งเลยนะบัดเนี่ยขออีกจะคำสองคำก่อน ตำหุ้งกับเขาว่าเป็น
ข้าวเจ้าเข้ากันด้วยตำหุ่ง
เขา
สมัยน้อยๆตำสารน้ำไม่ตูดซะแล้วสิหุงเขาละตำหุ้งลาดจวดเลยบ่เนาะแม่เนาะ
แม่น
หุงเขาไม่ไหม
เขาห่อนตำหุ่ง
ตำสาดกระดอกกระเดือตะกี้
เอาของเจ้าไว้ตรงกลางด้วย ทำมันตรงกลาง
มันโตบอกไปหุงเขาน่ะแม่ลืมบิด ซื้อตำหุ่งมาแล้วว่าสิไปเอาแล้ว โอ้ยไปเบิ่ง ไปเอาเขามาดูสาดใช่ไหมไปเอามาเบิ่งแล้วนะ บ่มีเลย
ใหม่หมดหรอ
บ่แล้วบ่ได้กดอ่ะบ่สุกแล้ว
แม่
อ๋อ
ที่ได้ปัญหาตอนเสียบนะวันนี้น้ำตำหูอะไรเขาเจ้าวันนี้เฮ้ย เขาห่อน
อืม ร้อนๆเข้ากันแบบนั้น
ขอกลับไปนะ
นั่น เริ่มนะครับ ผักท้องลงไป
ปวดฝังมือ
หืม เบิ่งก่อนนะครับพี่น้อง กดดู
มาบัดนี้ แซ่บพี่น้อง
โอ้
ผักท้องก็แซ่บตำหูแซ่บ
นี่แหละเราเสริมนะสิ่งนี้ไปยุดใส่ได้พี่น้อง ไปใส่บ่ได้ย้อนทั้งสี่ล่ะ
มันตำหูครับ
มึงนอกมึงน้ำเบิ่นนี่บ่ได้หรอก
กินแต่มาม่าเลย ลูกเอาเลย
มันว่าไปตำได้เยอะบ่หูอ่ะ
เบื่อไปกินแต่มาม่า
แล้วมันจะแพงแหละหู
แพง ทำให้ก็รับกินใช่ไหม มันอยากอะไร
แต่ว่าข่อยก็ดัดแปลงอาหารเก่งอยู่ ขอให้มีวัตถุดิบ
เนอะ
แซ่บแซ่บอย่ามาเด้อจ้า เผ็ดแต่ว่าแซ่บ ตำหุ่ง โอ้ซุปโอ้แกงหน่อไม้ แกง
บ่เคลื่อนไหวเลยเนาะ
บ่เคลื่อนไหวเลย
เมนูมื้อเช้า
อืม
ปลาบ่ติงเลยบ่
คิดพ้อบ่ เลิกงานมาเมื่อยๆนี่ล่ะ ไปเฮ็ดงานอยู่ในห้าง
ไม่อ่อนพอดีเนาะ
โทรมาหาแม่ แม่ซื้อบักหุ่งกับซื้อข้าวปุ้นมาให้แม่
น้ำเฮ้ย น้ำน้ำ
แล้วเหมือนเวลาได้โทรมาเดี๋ยวไปหาซื้อไทยสิ เดี๋ยวตำข้าวปุ้นเนาะ
บักหุ่งอยู่ในรถไต่ก็มีอยู่ค่ะ บางมื้อ แต่ว่าบางมื้อก็บ่มีเลย
ลาบบัว คุยลาบก็ซื้อบักพริกอีกนิดหน่อย อ๋อ มันต้องพริกนี่ พริกซอย ซอยเอา ใส่ลาบ
เวลาลองกินอันผักอันนี้นำเถอะ ผักกะเพรากับตำบักหุ่ง
แซ่บด้วย นี่คือที่หลังเลย
ผักกาดก็จะแม่นบุญ ที่เพิ่นส่งมาให้ก็ติดทุกต้น คนยังมากินผักกาดอยู่แล้ว
งามงามจ้ะ
งามงาม
ตัด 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 ตัดให้เพียงกันนะ งาม ปรุงใส่ แม่จะได้ไปตัดต้นนั้นอีกเด้อ
เอาละ
ต้นนั้นยังไม่ได้ตัด
โอ้โห
ปรุงอีกแล้ว
เฮ้ย มาต้นมะนาวแล้วแม่ ครั้งนั้น
ชิ้นตัดเอา
ชิ้นตัดเอา ไก่เพิ่นก็ส่งมาให้ตะเขา เป็นจังบุญ
โอ้ แซ่บครับ
จังบุญทุกอย่าง นำ
แซ่บแซ่บจ้ะ แกงเผ็ด โอ้แกงมันสมบัตินี่เลยมั้ง โตโกเลย กินหลายจ้ะมื้อนะ กินหลายอย่าง กินบ่ท้อง
คำนี่พอ สิหาปนน้ำไปหน่อย สมก็สิมาเล็ม
โอ้ เป็นไง
มึงไง
แซ่บ กุ้งแห้งเนาะ
มึงไง มึงไง
พวกละพันกับบ่ขาย
บ่มีคนซื้อครับ
นี่แหละ
เพิ่นกินบ่ได้
เอาก่อนค่ะ สิหาปนน้ำไปหน่อย สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ เสริมกสิขอฝากไว้ส่ำนี้เลยเด้อค่ะ พามากินข้าวกินน้ำนำกันค่ะ
จ้า
กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ
ขอบคุณเด้อจ้า
PFC ที่เพิ่นใจดีเนาะค่ะ ส่งไตปลาคั่วแล้วก็น้ำไตปลามาให้ มื้อหน้าสิลองมาปรุงแซ่บๆ กินค่ะ
เฮ็ดไว้ตั้งแต่
นึกอยากมาโดนแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สาวเฉิ่มฮักพี่น้องนะคะ